ชื่อชื่อจำยากเออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
Succinogen ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ เออใช่ succinogen
Pcr นำหน้า
ตัวตัวกลาง
ตัวกลางเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี้หรอก succinogen ตัวแรก
เออ
Ruminococcus เหรอคะ ไม่ใช่ตัวนี้หรอที่พี่บอกว่ามันขึ้น
ตัวนี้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 เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ โฟอะไรเนี่ย fibro อะไรเนี่ยสักอย่างแต่
ก็คือทำก็
Fibrobacter
ก็
ก็เดี๋ยวเอาตัว Pcr product
ไฟโบแบคทีเรีย
Succinogen
นะทำ dilution ถึงลบสิบสองนาที
อือฮึตัวนี้
เราแล้วเราจะใช้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
เนาะ
จะหนูดูก่อน อาจารย์ไอ้ดูในที่อาจารย์ไอ้จดอะ
เอาเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก่อน
ว่ามันที่เราทำไอ้ standard อะเราทำถึงลบสิบเรา
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รู้ไอเดียไว้ก่อนกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน
ไม่หรอก
นะ
ไม่หรอก
อ่าเออนี่แหละ
อ่านี่แหละ
อืมอืม
เพราะว่าอันนี้คือ
ใช้ที่ buffer
Pcr product ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวทำ dilution ไป
ค่ะ
ถ้าทำใน T buffer มี T buffer ไหมวันนี้
มีอะค่ะ
อ่ามีโอเคนะก็ทำ dilution ไปตื้อแต่ว่าตัวที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ตัว
นี่
ท้ายๆอ่าใช่เนาะตั้งแต่แปด
อืม
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้าจุดเป็นหลัก standard เราก็จะมีห้าจุดตรงนี้ที่ทำเราก็จะ
อือฮึ
run ตัวอย่างเทียบไปสักตัวสองตัว นะ
อือฮึก็สกัด
อาจจะทำสักไม่ถึงสิบ reaction แล้วลอง test ดูอันนี้คือแค่เฉพาะตัวที่เป็น fibro
แบคเตอร์
อ่านั่นแหละแค่ตัวเดียวก่อนนะทุกตัวที่เราทำจะต้องทำอย่างนี้หมด นะอีกสองตัวก็คือจะเป็น methanogen รวมๆกับ
Ruminococcus
succin อะไรสักอย่างเออนะรู้พี่น้อง จำชื่อยากเนาะนะโอเค งั้นเรามาเขาให้เริ่มเลยใช่ไหม
ค่ะทำเลยค่ะ
งั้นถ้าเริ่มเลยไปก็
แอโต้ค่ะ
ต้อง ทำ
ห้องไหนคะ
ห้องนี้ก่อนอ่าใช่
ห้องนี้ค่ะ อาจารย์ครูคะ
พี่อ้ำครับโปรแกรมประมาณถึงกี่โมง
โปรแกรมน่าจะ ถ้าเกิดเรา run ไปแล้วเนี่ยยังเที่ยงก็น่าจะเห็นผลเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ เนาะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้พูดช่วงบ่ายด้วยก็บอกไว้อะไรเงี้ยมีโปรแกรม
แต่ไม่น่าจะเกินสี่โมง
โอ้ไม่เกินไม่เกินต้องรีบไปไหนหรือเปล่า
มีสี่ ครับสี่โมง
โอ้ไม่เกินสี่โมงโอ้ยบ่ายก็เสร็จแล้ว
ครับได้ <laughs> โอเคครับ
เที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยเที่ยงก็เสร็จแล้วล่ะถ้าเกิดเราได้
ครับ ครับ
run ช่วง